แสงแดดที่ร้อนจ้า ในตอนเช้าของเดือนมีนาคม กับอากาศที่ร้อน อบอ้าว ในเช้าของวันนี้ วิทย์ เด็กหนุ่มน้อย ที่เขาอายุราว ยี่สิบห้า ปี เขามีรูปร่างที่สูงโปร่ง ราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เขาดูแข็งแรง บึกบึน สมชายชาตรี มาดแมนล่ำสัน และเขา กำลังที่จะเดินออกไปจากบ้านพักของพิมพ์ สาวใหญ่วัย สี่สิบ ปี ที่เธอยืนรอส่งเด็กหนุ่มน้อย เขาอยู่ที่ด้านหน้าของประตู ทางเข้าบ้านสวน ในท้ายหมู่บ้านของเธอ ที่เป็นส่วนตัวและเงียบสงบ พิมพ์ สาวใหญ่วัย สี่สิบ ปี เธอเป็นแม่ไม้สาวใหญ่ ที่ตกพุ่มไม้มานานมากแล้ว เธอชอบสนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้ และเธอ เป็นผู้หญิงสาวใหญ่ที่สวย ถึงแม้ว่าเธอจะอายุ สี่สิบ กว่าปีแล้วก็ตาม เธอสูงราว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร ผิวขาว ผมยาวจนถึงเอว ค่ำๆมาอีกนะคะ พิมพ์ สาวใหญ่วัย สี่สิบ ปี เธอกล่าวกับเด็กหนุ่มออกไปเบาๆ พร้อมกับสบสายตาที่หวานซึ้งอยู่กับเขา ครับเจ๊ มิตร เด็กหนุ่มน้อย เขาตอบเธอกลับมาทันที พร้อมกับรอยยิ้มที่มุมปากของเขา วิทย์ เด็กหนุ่มน้อยวัย ยี่สิบห้า ปี เขาค่อยๆสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเบาๆ แล้วค่อยๆขับออกไปจากในตัวบ้านของเธอ พิมพ์ สาวใหญ่วัย สี่สิบ ปี เธอยืนมอง จนเด็กหนุ่มเขาลับตาไป เธอค่อยๆหยิบเอาโทรศัพท์มือถือของเธอ ขึ้นมาแล้วพิมพ์ข้อความอยู่พักหนึ่ง แล้วยิ้มเล็กน้อยที่มุมปากของเธอ พิมพ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอรีบเดินเข้าไปเก็บของในตัวบ้านของเธอทันที ในห้องนั่งเล่น ที่มีข้าวของกระจัดกระจาย ขวดเครื่องดื่ม และอาหาร ที่วางเรียงรายอยู่บนโต๊ะ กับรอยน้ำ ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วห้อง พิมพ์ เธอค่อยๆเก็บข้าวของ และเช็ดน้ำจนแห้งสนิท เธอเปลี่ยนสีของผ้าปูโซฟา และผ้าม่าน ให้เป็นสีชมพูอ่อนสวยงาม เวลาที่ผ่านไปนานนับครึ่งชั่วโมง พิมพ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอค่อยๆนั่งพักลงบนโซฟาที่นุ่ม แล้วหลับตาลง ถอนหายใจกับความเหนื่อย ของการทำความสะอาดห้องนั่งเล่นของเธอ จนใกล้ที่จะเที่ยงวันแล้ว พิมพ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงของรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง ที่กำลังจะเข้ามาจอดที่หน้าบ้านพักของเธอแล้ว ยุทธ เด็กหนุ่มวัยยี่สิบสองปี คือคนที่พิมพ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เขาพิมพ์ส่งข้อความไปหาก่อนหน้านี้ ยุทธ เด็กหนุ่มน้อยวัยยี่สิบสองปี ที่ขับสูงราวหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร หน้าตาคมเข้ม พิมพ์ เขามองดูเด็กหนุ่มคนนั้น ที่กำลังจะเดินเข้ามาในบ้านของเธอ ตามที่เธอได้นัดเอาไว้ก่อนหน้านี้ อาหาร และกับข้าวหลายถุง ที่เขาถือมาด้วย และที่สะดุดตาที่สุด ก็คือกล้วยหอมในถุงลูกใหญ่ จนมองเห็นได้อย่างชัดเจน พิมพ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอแอบยิ้มที่มุมปากของเธอเล็กน้อย พลางคิดถึงสิ่งที่เธอ เพิ่งที่จะได้รับมาเมื่อสองชั่วโมงก่อนหน้านี้ มันก็คือความสุข ที่เกินจะบรรยาย กับของฝากจากวิทย์ เด็กหนุ่มวัยยี่สิบห้าปีก่อนหน้านี้ กลิ่นอายของความสุข ที่เพิ่งจะผ่านไปเมื่อสองชั่วโมงก่อน มันยังที่ไม่ทันจะหายไปเลย และตอนนี้ พิมพ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอก็พร้อมแล้ว อีกครั้ง กับของฝากจากยุทธ เด็กหนุ่มน้อยวัยยี่สิบสองปี ที่เขานัดเอาไว้ก่อนหน้านี้ เข้ามาสิคะน้อง พิมพ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอพูดกับยุทธ เด็กหนุ่มคนนั้นเบาๆ พร้อมกับรอยยิ้มที่แสนหวานของเธอ เธอสบตามองดูเขา ด้วยความเอ็นดู กับเด็กหนุ่มที่นิสัยดี และเธอเองก็ได้รู้จักกับเขามาพักหนึ่งแล้ว จนวันนี้ เธอได้มีโอกาส ที่จะนัดให้เขาได้มาเยี่ยมเธอถึงที่บ้านของเธอ นั่งก่อนสิคะน้อง เหนื่อยไหมคะขับรถมาไกล พิมพ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอกล่าวถามเด็กหนุ่มออกไปเบาๆ พร้อมกับสบสายตาที่หวานซึ้งของเธอกับเขาอยู่พักหนึ่ง เด็กหนุ่มน้อยวัยยี่สิบสองปี เขามองดูเธอ แล้วยิ้มเล็กน้อยที่มุมปาก ไม่เหนื่อยครับพี่ ตอนนี้ กับข้าวและอาหาร ที่แสนอร่อย มันพร้อมสำหรับมื้อเที่ยงของวันนี้แล้ว พิมพ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอค่อยๆรับความสุข จากของฝากที่เธอได้รับในตอนเที่ยงของวันนี้ และเธอคิดว่า เธอน่าจะใช้เวลากิน ที่ยาวนานมากกว่าตอนเช้า พิมพ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอกำลังที่จะดื่มด่ำกับความสุขของของฝากในรอบเที่ยงนี้ กับอากาศที่ร้อนอบอ้าว และลมร้อนที่ค่อยๆพัดเข้ามาในตัวบ้านของเธอ มันยิ่งทำให้ความร้อน มันเพิ่มขึ้นทีละน้อยทีละน้อย